ก็วันนี้ มาตามแผนครับดักออกครับ ไม่คิดว่าแบบเขาโดนแล้วเขาจะหล่นเลยอะไรเงี้ยครับ
โล่งไหม
ลงไหมผมลงมากครับโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะครับตั้งแต่ไฟที่แล้ว ไม่ใช่ของเราไม่ใช่คนไทยวิพากษ์วิจารณ์ครับฝั่งเขา <laughs> ว่าผมกลัวไม่สู้อะไรเงี้ย
อย่างไฟนั้นนี่มันกี่โลครับ
โอ้ ประมาณ10 ปอนด์นะ
10 ปอนด์ก็มี5 โลนะ
ใช่ใช่
มีโอเคแต่ไฟนี้เหมือนเหตุการณ์มันจะวนลูปมาเหมือนเดิม
ครับ
คุณรู้สึกยังไงตอนที่เขาน้ำหนักไม่ผ่านเขาหมดเวลาแล้วน้ำหนักไม่ผ่านคุณรู้สึกยังไงตอนแรก
ก็ผมจริงๆยังไงไฟนี้ผมตั้งใจจะมาชกกับเขาอยู่แล้วครับเพราะว่า
อือฮึ
ลดน้ำหนักเจอกันนะผมก็เห็นว่าไฟนี้เขาตั้งใจทำแบบต่างกันจากไฟที่แล้วครับ
อืม อืม
ถึงจะห่างกันเท่าไหร่ผมก็ตกลงจะชกอยู่แล้วครับ
เกมการชกเป็นไงครับยกแรก
การชกวันนี้ก็ เป็นไปตามแผนครับได้ดีครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็ซ้อมมา train มาแบบนี้อยู่แล้วครับ
อือฮึ
ดักออกดักออกครับ
ค่อยๆดักออก
ใช่ครับออกจังหวะสองครับ
รู้สึกจะยกแรกไปกี่นับเนี่ย
ยกแรกสองนับครับ
สองนับ อีกนิดหนึ่งผมถามนิดนึงแต่ตอนที่ face off นะเห็นเนื้อตัวแล้วอ่ะเฮ้ยคุณแบบบางกว่าเขาแบบอย่างเห็นได้ชัดไอ้ตรงนี้เป็นไงครับ
ก็จริงๆน้ำหนักเขาน่าจะปล่อยเยอะกับผมแล้ว
อืม
มันเลยแบบดูตัวใหญ่กว่าครับ
อืมก่อนหน้าที่คุณจะได้นับสองนับในยกแรกนะ
ครับ
โดนอาวุธของเขาแล้วปะทะไปแล้วเป็นไงครับ
ก็ทนได้ครับทนได้
อืมทนได้
ผมโดนไปก็หลายตุบอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ทนได้ครับหมดยกแรกผมก็มั่นใจครับมั่นใจเลยครับว่าหนึ่งเลยก็เราทนอาวุธเขาได้แล้วก็เรามาได้นับด้วยครับ
เป็นไง อืม อืมมัดยกสองเป็นไงครับ
สองก็ผมไปได้นับหนึ่งก่อนแล้วก็มาฟันศอก
อืม
แตกอีกเหมือนเขาแหยงเลือดนะผมว่า
อืม
พอโดนเลือดแล้วเขาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย
อืมมองถึงขั้นปิดเกมได้เลยไหม
มองขั้นปิดเกมไหมผมก็พยายามปิดเกมให้ได้ครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าถ้าผมมีโอกาสผมจะปิดเกมเขาทันที
อืม อืมไอ้ช็อตน็อกเป็นไงครับคิดว่าเขาจะลุกมาอีกรอบนึงไหมหรือยังไง
ก็ลูกผมก็ไม่รู้ครับถือว่าเขาทนมากครับ
อืม
นับสองยกแรกโดนเต็มมากครับผมรู้สึกแบบดังตึ๊บเลยแบบ
อืม อืม
ผมคิดว่าเขาจะไม่ลุกแล้วเขาลุกมาเฉยถือว่าเขาแข็งแรงมากครับ
ปลายยกพอดี
ใช่ครับ ผมก็ ศึกษาคลิปเขาทุกคลิปเลยผมไม่เห็นเขาโดนแล้วมีอาการเลยครับ
อืม อืม
ไม่เห็นเขาโดนน็อกเลยครับ
อืม
ผมดูทุกคลิปจริงมีโดนปีใหม่นิดนึงฮะก่อนเข้ายกเหมือนกันผมดูโดนตึ๊กเมานิดเดียวแกเขาก็ฟื้นแล้ว
อืม อืมเหมือนร่างกายอะไรเขาดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
แต่โดนเรานี่มีอาการ
ครับ
คุณ เหมือนคุณก่อนหน้าที่คุณจะได้สัญญาคุณก็เป็นจอมน็อกเอาท์แบบนับน็อกประจำเลย
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฟอร์มเดิมๆฟอร์มร่างทองของเราความเทพของเรา มันกลับคืนมาอย่างครับ
จริงๆผมไฟนี้ผมก็ตั้งใจครับผมบอกไปว่า ผมปีในปีนี้ผมอยากมีชื่อติดใน ranking ครับแล้วก็ผมอยากเรียกฟอร์มคือผมกลับมา
อืม
ที่ผมก่อนผมจะได้สัญญา ONE ครับ
อืม
ใช่